สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มีรีวิวผลิตภัณฑ์จัดแต่งทรงผมมาฝากกันค่ะ ที่หนีบผมของ Remington นะคะ น่ารักมากเลยนะคะ เป็นสีชมพูนะคะ ไล่โทนกับสีฟ้าแบบนี้เลยนะ ตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่ล่าสุดที่นุ่นได้มาลองนะคะ เขาบอกว่าตัวนี้นะคะ แค่เสียบปลั๊กไว้เนี่ย เรารอแค่ สิบห้า วินาทีเนี่ย เขาก็ร้อนแล้วนะคะ สามารถหนีบผมได้เลยนะ โดยที่ไม่ต้องรอนาน เพราะว่าบางยี่ห้อเนี่ยอาจจะต้องรอสักพักหนึ่งนะคะ อาจจะเกือบหนึ่งนาทีเลยนะ กว่าที่จะร้อนแล้วทำให้เราสามารถหนีบผมได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้นะคะ เขาจะมีความร้อนเนี่ยปรับอุณหภูมิความร้อนได้สูงสุดถึง สองร้อยสามสิบ องศานะ ใครที่เคยใช้ที่หนีบผมบางยี่ห้อเนี่ยเขาอาจจะสูงสุดแค่ สองร้อย นะคะ หรือว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ อะไรแบบนี้ แต่ตัวนี้เนี่ยได้ถึง สองร้อยสามสิบ องศาเลย สายตรงเนี้ย สามารถหมุนได้รอบตัว เพราะฉะนั้นเวลาที่เราหนีบเนี่ย จังหวะที่เราหนีบใดๆเนี่ย มันก็จะไม่สายมันก็จะไม่มาพันทำให้เรารู้สึกว่าเกะกะน่ารำคาญนะคะ เขาก็จะฟรีแบบนี้เลยนะ แล้วก็วิธีการที่เราจะเก็บเนี่ยก็ง่ายมากนะคะ อย่างเงี้ย คือเขาจะมีตรงนี้นะคะ นี่นะคะ เขาจะล็อกเอาไว้แล้วเนาะ ดันลงมาปุ๊บ นี่นะคะ มันก็จะง้างออกนะคะ แบบนี้ พอเราจะปิดเก็บเนี่ย เพื่อให้เขาอยู่กับที่เนี่ย ก็คือดันขึ้นนะ ก็จะล็อกไว้แล้วนะคะ ก็จะไม่เปิดออกมานะคะ ทำให้การเก็บเนี่ยง่ายขึ้น แล้วก็เขาจะมีถุงผ้าสตินอย่างดี ในการที่จะเก็บตัวนี้ด้วยนะ ค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ตรงแผ่นเซรามิกตรงนี้ของเขานะคะ ก็จะเป็นการเคลือบตัวเซรามิก Advanced นะคะ ที่ช่วยในเรื่องป้องกันเส้นผมเสียจากการหนีบนะ นอกจากนั้นนะคะ เขาก็ยังมีแร่ธาตุนะคะ อย่างเช่น ทัวมารีน ควอตซ์ โอปอล แล้วก็ moonstone นะคะ ซึ่งจะปล่อยประจุในการช่วยดูแลเส้นผมไม่ให้ผมเสียระหว่างที่เราหนีบนะ ยังทำให้เส้นผมหลังจากการหนีบเนี่ยค่อนข้างเงางามด้วยนะคะ แล้วก็ความร้อนเนี่ยก็ร้อนเร็วร้อนไวทำให้หนีบผมได้รวดเร็วประหยัดเวลานะคะ การหนีบผมก็เป็นไปได้อย่างแบบ เร็วขึ้นกว่าที่หนีบผมรุ่นอื่นๆนะ นี่ก็เป็นข้อดีของเขานะคะ จากที่นุ่นได้ลองใช้เนี่ยก็พบว่าตัวนี้ใช้แล้วนะคะ หลังจากที่หนีบเสร็จแล้วเนี่ยผมค่อนข้างจะเงางามมากๆเลย แล้วก็หนีบได้ตรงเรียกว่าตรงตลอดทั้งวันเลยนะ เช้าจรดเย็นเนี่ยผมก็ยังคงตรงอยู่แบบนั้นอยู่เลยนะคะ ใครที่เป็นแฟนแบรนด์ Remington นะคะ แล้วก็อยากซื้อผลิตภัณฑ์รุ่นใหม่ๆของเขานะคะ ก็แนะนำที่หนีบผมรุ่นนี้เลย ไม่ทำให้ผมเสีย แล้วก็ยังทำให้ผมสวยด้วยนะ สามารถหาซื้อได้ที่ร้าน Eve and Boy นะคะ หรือว่าเคาน์เตอร์ของ Remington ที่มีอยู่ทั่วไปเลยนะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามวิดีโอกันมาจนจบนะคะ ในวิดีโอหน้ายังมีอะไรมาอัปเดตกันเรื่อยๆ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ วันนี้ต้องลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ
Slowly kisses passing by the river.